สนับสนุนโดยเราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
สืบสวนความจริงสวัสดีครับ สืบสวนความจริงวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเชื่อมโยงตรวจสอบและพิสูจน์ความจริง เราจะไปสืบสวนความจริงในเรื่องแรกนะครับกรณีความสุ่มเสี่ยงของพื้นป่า สงวนแห่งชาติป่าบางขนุนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พื้นป่าอันอุดมสมบูรณ์พื้นสุดท้ายของเกาะภูเก็ตครับ กำลังสุ่มเสี่ยงจากการถูกบุกรุกจากภาคประชาชน พื้นป่าบางขนุนแห่งนี้มีความสำคัญสำหรับภูเก็ตนะครับ จุดแห่งนี้ถ้าดูจากยอดเขามองลงไปก็จะเห็นสนามบินของจังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคง กรมป่าไม้ได้อนุญาตให้พื้นที่นี้โดยหน่วยงานของรัฐเข้าใช้พื้นที่เจ็ดหน่วยงาน สองในเจ็ดหน่วยงานก็คือวิทยาลัยเทคนิคถลาง และอีกหนึ่งหน่วยงานก็คือกองทัพเรือภาคที่สาม เฉพาะวิทยาลัยเทคนิคถลางได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบไร่เศษ แต่ใช้พื้นที่จริงสำหรับอาคารเรียนอาคารฝึกอบรมหอประชุมที่พักต่างๆเพียงแค่สี่สิบไร่ ต่อมาพบว่าพื้นที่หนึ่งร้อยไร่ที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์นั้นมีการบุกรุกของประชาชน นี่คือความสุ่มเสี่ยงของพื้นที่แห่งนี้นะครับ ต่อมาพบว่ากองทัพเรือภาคที่สามซึ่งได้รับอนุญาต จากกรมป่าไม้ให้ใช้พื้นที่ประมาณ สามพัน ไร่เศษในการก่อตั้งฐานจุดที่เป็นความมั่นคงยุทธศาสตร์ทางทัพเรือ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่กองทัพเรือตรวจสอบพื้นที่แล้ว มีชาวบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ สองร้อยหกสิบห้า ราย และมีพื้นที่บุกรุกอยู่ สามร้อยสิบ แปลง ตรงจุดนี้เองคือความสุ่มเสี่ยงของพื้นที่ที่กำลังเป็นจุดน่าสนใจเพราะว่าป่าแห่งนี้เป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์และกำลังถูกบุกรุกจากภาคประชาชน เราจะไปสืบสวนความจริงในเรื่องนี้ว่าจะคลี่คลายปัญหานี้ได้อย่างไรครับ
นี่คือสภาพปัจจุบันของป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุน ท้องที่ตำบลเทพกระษัตรี อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ผืนสุดท้ายในจังหวัดภูเก็ต ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หรือเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว กรมป่าไม้มอบป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุน พื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน สิบเจ็ด ตารางวา ให้แก่กรมอาชีวศึกษา ใช้ก่อตั้งวิทยาลัยเทคนิคถลาง เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา กำหนดเวลา สามสิบ ปี เป็นหลักฐานยืนยันว่าวิทยาลัยเทคนิคถลาง เป็นผู้ครอบครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งนี้ได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข สิบเอ็ด ข้อ สืบสวนความจริง ลงพื้นที่เมื่อเร็วๆนี้ แต่เรากลับพบว่าบนยอดเขาสวนป่าบางขนุน มีนายทุนอ้างกรรมสิทธิ์ครอบครองพื้นที่ป่าแห่งนี้ ซึ่งแย้งกับหลักฐานของกรมป่าไม้ รั้วลวดหนามที่ขึงเป็นแนวยาวไปตามยอดเขานี้ ฟ้องต่อสายตาเราว่า เป็นการอ้างแนวเขตที่มีกรรมสิทธิ์ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคถลาง กฎชกรบุษราภรณ์ ร้องเรียนมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ กรณีมีเอกชนบุกรุกพื้นที่นับ หนึ่งร้อย ไร่ นำไปสู่การลงพื้นที่ตรวจสอบของไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในขณะนั้น และ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษที่ ห้าเก้าทับสองห้าหกสี่
เริ่มเรื่องจากเทคนิคถลาง ซึ่งเขาได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ให้ใช้พื้นที่ แล้วก็เขาต้องดูแลรักษาพื้นที่ที่เขารับอนุญาตด้วย เขาก็เลยร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยดำเนินการตรวจสอบ ว่าเพราะเนื่องจากว่ามีคนเข้ามาบุกรุกในเขตพื้นที่ที่เขาได้รับอนุญาต เขาอยากรู้ว่าแนวเขตของเขาเนี่ยอยู่แค่ไหนนะครับ แล้วก็ให้เราดำเนินการกับผู้บุกรุกด้วย
สิ่งที่ยืนยันว่าวิทยาลัยเทคนิคถลาง เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา ไม่มีประชาชนอยู่อาศัย ก็คือกรมอาชีวศึกษาในสมัยนั้น ได้จ่ายเงินทดแทนผลอาสินให้แก่ประชาชน ที่บุกรุกถือครองที่ดิน เป็นเงินกว่า หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท และให้ประชาชนออกไปจากพื้นที่ปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคถลางได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ สี่สิบ ไร่ เป็นอาคารที่ทำการ อาคารเรียน อาคารอเนกประสงค์ บ้านพักเจ้าหน้าที่ ส่วนที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งร้อย ไร่เศษ อยู่ระหว่างวางแผนเพื่อใช้ประโยชน์ในพื้นที่ โดยวิทยาลัยได้ทำโครงการทวงคืนพื้นที่ป่าดิบชื้นคืนเกาะ ตามแนวคิดที่จะอนุรักษ์พื้นที่ป่าซึ่งมีต้นไม้ขนาดใหญ่เหลืออยู่จำนวนมากให้อยู่คู่กับสิ่งปลูกสร้างของวิทยาลัย แต่วิทยาลัยกลับถูกคุกคามด้วยวิธีการต่างๆ
ได้ดำเนินโครงการป่าดิบชื้นคืนเกาะ ซึ่งพอดำเนินโครงการก็ คนที่บุกรุกป่าในที่นี้ได้เอาเอกสาร มาแสดงซึ่งเป็นเอกสารที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็มาคุยกัน มาปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไง ก็ได้เชิญเจ้าหน้าที่ทางของป่าไม้มาหาข้อมูลหาหลักฐานมาเอาโดยเอาแผนที่เก่ามาแสดงและก็ ดำเนินการตามแนวเขตเก่าไว้แล้วเรียบร้อยครับ
โครงการป่าดิบชื้นคืนเกาะ ซึ่งจัดทำโดยวิทยาลัยเทคนิคถลาง พบเอกชนบุกรุกพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ ซึ่งทำให้มีการร้องเรียนไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษแล้ว สำหรับในส่วนของเอกชนที่อ้างสิทธิ์ครอบครองพื้นที่ บางรายได้ล่าถอยไป ทำให้ป่าแห่งนี้ยังคงเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์
ผลจากการลงพื้นที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ พบกลุ่มบุคคลใช้หลักฐานการใช้เอกสารสิทธิ์ แสดงสิทธิ์การครอบครองที่ดิน ตามเอกสารแบบบันทึกการใช้ที่ดินของบุคคลในพื้นที่ป่าไม้ หรือแบบทป สี่ ซึ่งขัดแย้งกับสิทธิการครอบครองที่ดินของวิทยาลัยเทคนิคถลาง และมีรูปแบบการบุกรุก ครอบครองกดดันผู้บริหาร และบุคลากรของวิทยาลัยหลายรูปแบบ กรมสอบสวนคดีพิเศษยังพบหลักฐานว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นสวนป่าที่กรมป่าไม้ดำเนินการปลูกป่า สี่พัน ไร่ โดยใช้งบประมาณของกรมป่าไม้เอง
ในส่วนของเราเราก็ตั้งเรื่องสืบสวนก่อนนะครับแล้วพอตั้งเรื่องสืบสวนแล้วก็เห็นว่าน่าจะมีเค้าลางในการกระทำความผิดแล้วก็รับเป็นคดีพิเศษแล้วพื้นที่ในพื้นที่ป่าเนี่ยเรารับทั้งหมดเนื่องจากว่ามีการบุกรุกยึดถือครอบครองในพื้นที่ป่านอกจากเขตของเทคนิคถลางอีกอีกหลายรายนะครับ จากการตรวจสอบเนี่ยก็ทางกรมป่าไม้ยืนยันว่าสวนป่าบางขนุนเนี่ยเป็นป่าคุ้มครองมาในปีสองสี่แปดแปด พัฒนามาเป็นศูนย์ป่าแล้วก็พัฒนาเป็นป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุนเพราะฉะนั้นจากการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศของเขาเนี่ย เขายืนยันว่าไม่มีใครอยู่ในพื้นที่นี้ครอบครองทำประโยชน์ในพื้นที่นี้มาก่อนสองสี่แปดแปดหรือก่อนประกาศเขตป่า ก่อนประกาศที่เป็นที่ดินของรัฐ สิ่งที่เราดำเนินการกันนี้ก็ระหว่างสอบสวนนะครับแล้วก็ สิ่งที่จะต้องทำให้ชัดเจนและในส่วนของผู้อื่นที่ได้รับการยืนยันจากกรมป่าไม้มาแล้วว่าไม่ไม่ได้อยู่มาก่อนเขตครอบครองทำประโยชน์มาก่อนประกาศเขตป่าเนี่ย จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างไรให้ก็แจ้งเรื่องกรมป่าไม้ไปแล้วเพื่อที่จะให้เขามาร้องทุกข์ดำเนินการเราจะได้นำผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุน เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ เป็นแหล่งน้ำจืดตอนใต้ของเกาะภูเก็ต สามารถเลี้ยงประชาชนในพื้นที่ตำบลเทพกระษัตรีบางส่วน และตำบลสาคูทั้งตำบล โดยที่องค์การบริหารส่วนตำบลสาคูและตำบลเทพกระษัตรี ใช้น้ำจากแหล่งน้ำป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุน ที่ด้านหนึ่งไหลลงแอ่งน้ำที่เรียกกันว่าขุมน้ำเขียว ซึ่งตั้งอยู่ติดกับพื้นที่ของวิทยาลัยเทคนิคถลาง ใช้ผลิตน้ำประปา แจกจ่ายให้กับประชาชน การอ้างกรรมสิทธิ์จากเอกสารครอบครองพื้นที่ป่า พฤติการดังกล่าวอาจเข้าข่ายบุกรุก ยึดถือครอบครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าบางขนุน และที่ดินของรัฐตามพรบป่าไม้ พศสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ พรบป่าสงวนแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยเจ็ด และประมวลกฎหมายที่ดิน กำชับให้คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่รับผิดชอบ ประสานความร่วมมือกับกรมป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อดำเนินการทางคดีอย่างรวดเร็วรอบด้าน เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม และดำเนินการเพื่อรักษาผลประโยชน์ด้านทรัพยากรธรรมชาติ อันเป็นสมบัติของชาติต่อไป
พื้นที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่ป่า มาก่อนไม่มีใครอยู่มาก่อนป่าเอาง่ายๆครับคือหลักของเราถ้าใครอยู่ก่อนป่าเราเขาก็ย่อมได้สิทธิ์แต่เนี้ยถ้าไม่มีใครมาอยู่มาก่อนป่าเนี่ย คุณก็ไม่ได้สิทธิ์แน่นอนอยู่แล้ว แล้วถ้าใครอยู่ในเขตนี้และคิดจะยึดถือครอบครองเนี้ยก็ต้องถูกดำเนินคดี ก็ต้องยืนยันเลยว่าต้องถูกดำเนินคดีแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่มีสิทธิ์เหนือฝ่าที่ดินของรัฐเนี่ย ก็ผมว่าสละสิทธิการครอบครองคืนให้หลวงไปคืนให้รัฐไปที่ดินที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยมันเป็นแล้วป่าสวนป่าบางขนุนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ควรอนุรักษ์ไว้ เพื่อเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินแต่สุดท้ายจริงๆเราอยากได้ก็คือได้ทรัพย์สินที่ดินที่เป็นของรัฐเป็นสมบัติของแผ่นดินเนี่ยคืนกลับมา
ประธานชมรมอนุรักษ์พื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามัน จำรูญเกิดดำ ในฐานะรองประธานโครงการป่าดิบชื้นคืนเกาะ วิทยาลัยเทคนิคถลาง ในฐานะครูเก่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงออกมาต่อสู้ หวังทวงคืนพื้นที่ป่าตามหนังสืออนุญาตของกรมป่าไม้ ให้ใช้พื้นที่เพื่อการศึกษาของเยาวชนในอนาคต หนทางสุดท้ายของการต่อสู้เพื่อปกป้องพื้นที่คือการถวายฎีกา เนื่องจากโครงการจัดตั้งวิทยาลัยเทคนิคถลาง จัดตั้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ พรรษา และกรมป่าไม้อนุญาตให้ใช้พื้นที่ตามโครงการเฉลิมพระเกียรตินี้
แนวทางการถวายฎีกาเพื่อ ให้พื้นที่ ตามที่ได้รับอนุญาตครั้งแรก ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเพื่อได้จะเป็นที่สถานศึกษา ของคนภูเก็ตต่อไป
ในส่วนของเทคนิคถลางนะคะ ก็จะมีกลุ่มคนนะคะของข้าราชการบางหน่วยนะคะ ที่ปล่อยปละละเลยนะคะในการ ทำงานนะคะ เอื้อผลประโยชน์ให้กับนายทุนนะคะ เข้ามามีผลประโยชน์ตรงนั้นค่ะ พื้นที่ในหลายส่วนนะคะของเทคนิคถลางเริ่มหายไปแล้วก็มีการบุกรุกเข้ามาค่ะ เยอะมันก็จะมีหน่วยงานของ ดี เอส ไอ นะคะที่คอย support เทคนิคถลางก็ทำให้ชะงักลงบ้างอะค่ะแต่ก็ถามว่าหยุดเลยไหมนะคะในส่วนของภาครัฐที่เขายังเอื้อผลประโยชน์ให้กับนายทุนก็ยังดำเนินงานต่อค่ะ
ขณะที่ประเด็นปัญหาพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุนของวิทยาลัยเทคนิคถลางยังไม่มีความคืบหน้า กรมป่าไม้ยังได้มอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุนจำนวน สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ไร่เศษ เพื่อเป็นที่ตั้งกองพันต่อสู้อากาศยานที่ ยี่สิบสอง กรมต่อสู้อากาศยานที่สอง หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาชายฝั่ง ศูนย์ต่อสู้อากาศยานและรักษาชายฝั่ง และกองพันสารวัตรทหารเรือที่สี่ กรมสารวัตรทหารเรือ เมื่อสำรวจพื้นที่ก็พบว่ามีชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ สองร้อยหกสิบห้า ราย รวม สามร้อยสิบ แปลง เนื้อที่ประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบแปด ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบสาม ตารางวา โดยปลูกยางพารา ปาล์มน้ำมัน และผลไม้ชนิดต่างๆ ราษฎรทุกรายเข้ามาครอบครองพื้นที่ภายหลังประกาศเป็นที่ดินของรัฐ ชาวบ้านในพื้นที่จึงรวมตัวกันกว่า หนึ่งร้อย คน ร้องคัดค้านไม่เห็นด้วยกับการตั้งฐานทัพ ซึ่งจะกระทบที่ทำกินและที่อยู่อาศัย ตัวแทนชาวบ้านได้สะท้อนปัญหาความเดือดร้อนว่าหากทัพเรือภาคที่สามใช้พื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุนเต็มพื้นที่ ชาวบ้านจะไปอยู่ที่ไหน ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเรือตรีภุชงค์รอดนิกร เสนาธิการทัพเรือภาคที่สาม ได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม ตั้งโต๊ะประชุมชี้แจงและหาทางออกร่วมกันกับชาวบ้าน โดยยึดตามเอกสารสิทธิ์เป็นหลัก
พื้นที่ที่เราขอเนี่ยจริงๆเราจะใช้เป็นจัดตั้งหน่วย เคลื่อนที่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งเราต้องการจัดตั้งหน่วยประมาณ พื้นที่ประมาณห้าร้อยไร่แต่ว่าพื้นที่ได้รับมาเนี่ยประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ไร่ส่วนที่เหลือเนี่ยมันเป็นข้อตกลงว่าเราจะต้องเข้าไปดูแลพิทักษ์รักษาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นภาระหน้าที่ของกองทัพเรือที่จะต้องร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะต้องตรวจสอบว่าพื้นที่ที่เขา อ้างว่าเข้าไปใช้ประโยชน์นั้นมีเอกสารครอบครองอย่างไร ถ้าเขาได้มาโดยชอบธรรมเนี่ยเราก็ต้องคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชน ส่วนพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนเราก็ต้องหาทางที่จะช่วยเหลือเขานะครับ